โอมชานติ วันนี้วันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน สิ่งที่พ่อสอนลูกเดี๋ยวนี้นั้นเป็นแหล่งรายได้ 21 ชาติของลูก เพราะฉะนั้นให้ศึกษาให้ดีมากๆแล้วลูกนั้นก็จะมีความสุขได้ตลอดเวลา คำถามทำไมความสุขเหนือสัมผัสของลูกๆนั้นจึงได้รับการจดจำ คำตอบเพราะลูกๆเท่านั้นที่รู้จักพ่อในเวลานี้ ลูกๆเท่านั้นที่เข้ามารู้จักตอนต้นตอนกลางและตอนจบของโลกจากพ่อ ลูกเดี๋ยวนี้ยืนอยู่ในการบรรจบพบกันในความไม่จำกัด ลูกรู้ว่าลูกเดี๋ยวนี้กำลังจะข้ามช่องแคบน้ำเกลือไปสู่ช่องแคบน้ำทิพย์ที่หวาน พระเจ้าเองนั้นกำลังสอนลูกอยู่ ลูกๆบรามินเท่านั้นที่มีประสบการณ์ของความสุขนี้ และนี่แหละทำไมความสุขเหนือสัมผัสของลูกนั้นจึงได้รับการจดจำ สาระของคุณธรรมจุดแรก ลูกนั้นเป็นนักเรียนพระเจ้า เพราะฉะนั้นลูกก็ควรจะมีความซาบซึ้งในการศึกษาและห่วงใยเกี่ยวกับอุปนิสัยของลูก อย่าได้ขาดการศึกษานี้แม้หนึ่งวัน อย่าได้ดูหมิ่นครูโดยการมาถึงชั้นเรียนสาย จุดที่สอง ให้มีความเบื่อหน่ายต่อโลกที่สกปรกที่มีกิเลสนี้ จงเพียรพยายามที่จะทำตัวลูกเองให้เป็นดวงญาณบริสุทธิ์ และสาโทปทาน โดยการมีการจดจำพ่อ ให้คงอยู่อย่างมีความสุขและเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลา พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจที่แท้จริง ผู้ที่ยกระดับคนอื่นๆ และสร้างความหวังในผู้ที่หมดหวัง จงมาเป็นตรีกาดาชิ และแยกแยะความอ่อนแอต่างๆในดวงวิญญาณ แทนที่จะซึมซับความอ่อนแอนั้นด้วยตัวของลูกเองหรือพูดถึงมัน ให้จบสิ้นน้ำของความอ่อนแอนั้นด้วยรูปแบบที่ให้คุณประโยชน์ของลูก เปลี่ยนแปลงหนามให้เป็นดอกไม้ ตัวลูกเองจะต้องคงอยู่อย่างพึงพอใจ เป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ แล้วทำให้คนอื่นๆพึงพอใจ ลูกควรจะเป็นตะเกียงแห่งความหวังในบางคนหรือเหตุการณ์บางอย่าง ซึ่งทุกคนรู้ว่าอยู่อย่างหมดหวัง นั่นก็คือลูกจะต้องทำดวงญาณที่ท้อแท้ใจนั้นให้เต็มไปด้วยพลัง เมื่อลูกนั้นได้ทำงานอันสูงส่งเช่นนั้นได้อย่างต่อเนื่อง ลูกก็จะได้รับพรของการอยู่อย่างเป็นผู้ที่ยกระดับคนอื่นๆ และเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจ คติพจน์ เมื่อลูกจดจำสัญญาของลูกได้ ในเวลาสอบของลูก การเปิดเผยนั้นก็จะเกิดขึ้น อัจฉะ โอมชานติ